โอ้โห ไม่รู้ว่าจะหิวแสงหรือว่าสร้างเรื่องขึ้นมานะครับเพราะล่าสุดมีข่าวว่า2นักมวยที่ไปหารับประทานที่กัมพูชาอย่างไอ้เจ้าติเอโก้กับไอ้เจ้าเดฟลูดักแกมีปัญหาทะเลาะกันเกิดขึ้นด้วยก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ้ามาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าได้ยินเสียงน้าแบบนี้ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยกันแล้วกันนะใครที่กดแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวที่มันกำลังเป็นที่ถูกพูดถึงอยู่ในประเทศกัมพูชาเป็นอย่างมาก ต้องขอย้อนกลับไปในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมันมีการชกมวยกุนขแมขึ้นประมาณ6คู่แต่การชกมวยทั้ง6คู่เนี่ยมันจะไม่ค่อยเป็นไฮไลท์และก็ที่สนใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะไฮไลท์จริงๆมันจะอยู่ที่2ประเด็น ประเด็นแรกก็คือแมนนี่ปาเกียวได้เดินทางไปดูกุนขแมทั้ง6คู่นี้ด้วยซึ่งถ้าจะถามว่าเอ้าทำไมปาเกียวอยู่ดีๆไปโผล่ที่นั่นก็ต้องบอกว่าปาเกียวเนี่ยเขาเดินทางไปในนามตัวแทนของเบียร์ยี่ห้อหนุมานนะครับเพราะล่าสุดมีการเปิดตัวว่าแกเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเบียร์ยี่ห้อนี้และรายการมวยที่จัดทั้ง6คู่ทางเบียร์หนุมานก็เป็นสปอนเซอร์รายการหลักก็เลยทำให้ปาเกียวไปโผล่ที่นั่นส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือมันมี2นักมวยที่เคยมีปัญหากับประเทศไทยไปโผล่ที่นั่นด้วยก็คือไอ้เจ้าเดียโก้หรือที่คนไทยรู้จักกันในนามแสนจันฤทธิ์กุลแล้วก็นักมวยของพม่าที่ชื่อว่าไอ้เจ้าเดฟลูดักซึ่งอย่างที่รู้กันนะครับทั้งเดียโก้แล้วก็ไอ้เจ้าเดฟเนี่ยมันเป็น2นักมวยที่ถูกแบนจากประเทศไทยเนื่องจากเคยเข้ามาชกมวยไทยกันทั้งคู่แล้วอยู่ดีๆก็ดันเอาศิลปะมวยไทยของเราเนี่ยไปสอนให้กับคนในประเทศเขมรแล้วก็คนในพม่าคือไอ้เจ้านักมวยทั้งสองคนนี้เนี่ยมีประวัติที่มันคล้ายๆกันมากทั้งคู่เคยเข้ามาเรียนมวยไทยแล้วก็ชกมวยที่ไทยแต่ก็ไม่รุ่งด้วยกันและสุดท้ายไอ้เจ้าเดียโก้ก็เดินทางไปหารับประทานต่อที่เขมรแล้วก็ดันบอกว่ากุนขแมเนี่ยเป็นต้นตำรับของมวยไทยซะอย่างนั้น ส่วนไอ้เจ้าเดฟเนี่ยก็คล้ายๆกันคืออยู่ที่ไทยไม่รุ่งเหมือนกันก็เลยเดินทางกลับไปที่พม่าแล้วดันไปทำเรื่องวุ่นวายในพม่าแล้วก็มีการให้ไล่มาถึงมวยไทยที่ไทยด้วยทำให้สุดท้ายทางพม่าเนี่ยก็ไล่ไปอยู่ที่อื่นก็เลยต้องอพยพมาอยู่ที่กัมพูชาตามรอยไอ้เจ้าติเอโก้นะครับ ซึ่งเมื่อคืนที่น้าบอกว่ามันมีการจัดงานมวยทั้ง6คู่เนี่ยไอ้เจ้า2คนนี้ก็ได้รับเชิญเป็นส่วนหนึ่งของงานด้วย แต่ประเด็นก็คือก่อนที่จะเข้างานเนี่ยมันมีการเปิดเผยเป็นคลิปหลุดออกมาซึ่งไอ้คลิปหลุดเนี่ยนะก็สงสัยซะเหลือเกินว่าเป็นการหลุดหรือตั้งใจหลุดเพราะคลิปหลุดอันนี้มันเป็นเหมือนกับการถ่ายระหว่างที่ทั้งสองคนนี้กำลังมีปัญหากันนะครับคือกระทบกระทั่งเกือบจะต่อยปากกันอะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้ต่อยนะแล้วก็มีคนเนี่ยเอาคลิปมาโพสต์ลงในโลกโซเชียล และหลังจากนั้นทั้งคู่ก็มีการโพสต์ลงใน Facebook อธิบายเรื่องราวว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งการกระทำของทั้งสองเนี่ยทำไมมันเหมือนกันอย่างกันนัดกันมาเด๊ะๆต่างคนก็ต่างออกมาขอโทษอีกฝ่ายว่าไม่ควรที่จะไปทำพฤติกรรมอะไรแบบนั้นแล้วข่าวของกัมพูชาก็มีการพาดหัวข่าวเอาไว้ด้วยว่าปัญหาที่สองคนนี้กระทบกระทั่งกันเนี่ยมันเป็นเพราะก่อนหน้าที่จะมาอยู่ที่กัมพูชาทั้งสองคนนี้เคยปะทะคารมกันมาก่อนแล้วและพอมาอยู่ที่กัมพูชาทั้งคู่ก็ยังไม่เคยเจอกันเลยนะครับเพิ่งมาเคยเจอกันครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกแต่ณปัจจุบันนี้ก็ได้มีการเคลียร์จันกันไปเรียบร้อยแล้ว คือเอาตรงๆดูจากลักษณะนิสัยของนักมวยสองคนนี้เนี่ยน้าฟันธงได้ทันทีเลยนะครับว่าน่าจะเป็นการสร้างกระแสเพื่อหาแสงให้กับตัวเองเสียมากกว่าเห็นว่างานนี้เนี่ยมันมีคนให้ความสนใจปาเกียวเยอะแล้วถ้าหากทั้งสองคนเนี่ยไม่พยายามหาแสงก็น่าจะโดนข่าวของปาเกียวเนี่ยมันกลบแน่นอนก็เลยต้องทำเป็นปะทะฝีปากกันแล้วก็ปะทะฝีมือกันนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ แล้วก็รู้สึกว่าไอ้คลิปที่หลุดออกมาเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาจาก Facebook ของทั้งคู่เองด้วยและที่น่ารู้สึกว่ามันแปลกที่สุดก็คือไม่น่าเชื่อว่าคนเขมรเนี่ยเขาเป็นคนที่เชื่ออะไรง่ายมากๆเพราะมีการแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันประมาณสักเกือบ 90% เลยนะว่าชื่นชมกับการกระทำของทั้งคู่ว่าเป็นลูกผู้ชายตัวจริงรู้จักผิดพลาดและให้อภัยและขอโทษไม่ว่าก่อนหน้านี้จะเคยมีปัญหากันแต่ในตอนนี้ทั้งคู่คือคนที่อาศัยอยู่ในกัมพูชาถือว่าเป็นคนกันเองไม่ควรที่จะต้องมาตีกัน แถมสื่อเกือบทุกสื่อในเขมรก็มีการลงข่าวนี้เอาไว้นะครับเรียกว่าการสร้างกระแสครั้งนี้ของทั้งสองคนถือว่าได้ผลที่ดีเกินคาดอย่างน้อยๆแทบจะทุกสื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อที่เกี่ยวข้องกับมวยหรือว่าไม่เกี่ยวข้องกับมวยเนี่ยก็ได้เอาข่าวนี้ไปลงกันแทบจะทั้งนั้นทีนี้เราลองมาส่องความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบเรื่องนี้พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าถ้ามวยคู่นี้เกิดขึ้นผมจะเชียร์แสนจันฤทธิ์กุลผมไม่เชียร์ไอ้เจ้าเดฟ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเดฟลูดัสเขาต้องการที่จะหากินอีกครั้งพยายามหาคู่ชกซึ่งถ้าคู่นี้เกิดขึ้นจริงๆผมจะเชียร์ไปทางไอ้เจ้าแสนจันฤทธิ์กุลคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขาทั้งคู่คือคนฉลาดพวกเขารู้ว่าพวกเขาจะไม่สู้กันจริงๆหรอกเขาแกล้งทำแบบปลอมๆเท่านั้นเพื่อทางการตลาดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชื่นชมความจริงใจของแสนจันฤทธิ์กุลที่กล้าออกมาแสดงถึงความโกรธในใจ และพร้อมที่จะให้อภัยเพื่อนร่วมอาชีพคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า2คนนี้เคยเป็นนักมวยที่เคยอาศัยอยู่ในประเทศไทยซึ่งน่าจะเป็นตอนนั้นแหละที่ทำให้ทั้งสองคนนี้มีปัญหากันเกิดขึ้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอบคุณทั้งคู่ที่ทำให้เราได้เห็นการแสดงละครฉากใหญ่ในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นเรื่องการแสดงหรือว่าเรื่องจริงแต่ยังไงถ้าหากมวยคู่นี้มีการจัดแข่งขันเกิดขึ้นจริงๆมันจะเป็นรายการที่น่าดูสุดๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทั้งคู่ต้องการมาหากินที่เขมรและทั้งคู่ก็ต้องการที่จะมีชื่อเสียงคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมถึงไม่มีการจัดการแข่งขันให้ทั้งคู่ได้เคลียร์ใจกันจริงๆอีกสักครั้งคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขากำลังจะเป็นคนเขมรแบบ 100% แล้วดูก็รู้ว่ากำลังเมาเบียร์ด้วยกันทั้งคู่คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากให้ทางโปรโมเตอร์ได้มีการคุยกันว่าควรจะจัดการแข่งขันของทั้งคู่นี้จริงๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายังไงในอนาคตหลังจากนี้เราชาวเขมรทุกคนจะยังคงสนับสนุนคุณทั้งคู่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเพราะคุณได้เสียสละครั้งใหญ่โดยการหักกับประเทศไทยแน่นอนว่าคุณคงจะเข้าประเทศของพวกเขาไม่ได้แต่คุณสามารถอาศัยอยู่ในกัมพูชาได้แบบสบายๆเท่าที่คุณต้องการ ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสรุปสั้นๆเลยนะคอมเมนต์ของคนเขมรประมาณสัก 90% ก็ยังคงสนับสนุนไอ้เจ้า2นักมวยนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับแต่หลักๆเนี่ยก็จะเข้าข้างไปทางไอ้เจ้าติอาโกเสียมากกว่านะซึ่งก็น่าจะเป็นเพราะเจ้าเดฟลูดาสเนี่ยมาอยู่กัมพูชาช้ากว่าเจ้าดิเอโก้นะครับดิเอโก้เนี่ยก็เลยกวาดหัวใจของคนกัมพูชาไปได้ก่อนแต่อีกประมาณสัก 10% ของคนเขมรเนี่ยก็ยังมองออกนะครับว่าการที่ทั้งคู่มีปัญหากันเนี่ยมันน่าจะเป็นการแสดงฉากหนึ่งเสียมากกว่านะเป็นการหิวแสงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็คิดเหมือนกับที่น้าคิดนี่แหละว่ามันก็แค่ละครฉากหนึ่งก็เท่านั้นแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนในช่องคอมเมนต์ให้นาทราบด้วยกันละกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยกันละกันสวัสดีและสวีดัสครับ